ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Brain Wake นะครับ นอกจากเรื่องของการปิด PCV เรื่องของเสรีภาพแล้ว ก็ปรากฏนะครับปรากฏว่ารัฐบาลนั้นมีนโยบายออกมาชัดนะครับที่จะตั้งศูนย์รักษาความสงบนะครับศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อสนับสนุนการดำเนินการตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2559 จะมีทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับเริ่มมาแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2559 คุณสรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกรัฐบาลบอกนะครับว่าการตั้งศูนย์ดังกล่าวเนี่ยเพื่อป้องกันระงับยับยั้งเหตุที่จะนำไปสู่ความไม่สงบ สนับสนุนให้การออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรมอิสระและเป็นกลางซึ่งเป็นการดำเนินการที่มีกฎหมายรองรับ เดี๋ยวผมจะตั้งคำถามคุณสรรเสริญนิดหนึ่งนะครับและเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของส่วนราชการโดยตรง อันนี้ผมก็จะตั้งคำถามเหมือนกัน นะครับท่านพลตรีสรรเสริญยังอุตส่าห์บอกด้วยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ของการลงประชามติให้เป็นที่ยอมรับของทุกคนทั้งภายในและต่างประเทศ แน่นอนเมื่อมีการตั้งศูนย์นี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมก็จำได้นะครับติดตามรายการเราก็รู้คนที่เป็นแฟนพื้นฐานของ Voice และ PCV และอะไรต่างๆก็รู้นะครับข่าวก็ครึกโครมว่านปช.เขาเคยจะตั้งศูนย์เหมือนกันนะ ศูนย์ปราบโกงนะครับก็คือจะไปเป็นตัวแทนของภาคประชาชนไปดูซิว่าการลงประชามติต่างๆเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมเคยพูดในรายการเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะฮะเพราะว่า ประชามติเมื่อมีการลงคะแนนเนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นได้ไม่ได้ไปแหมว่าใครโดยเฉพาะนะครับแต่ในการลงประชามติก็เหมือนกับการเลือกตั้งนั่นแหละมันก็ต้องมีตัวแทนภาคประชาชนเข้าไปสังเกตการเข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบซึ่งจริงๆแล้วก็น่าผิดหวังที่รัฐบาลไม่ให้เกิดขึ้น พลเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ทีมโฆษกของคสช.นะครับเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยโดยการประสานงานกับคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.โดยจะติดตามรายงานผลอำนวยความสะดวกการทำประชามติ แล้วหลังวันที่ 7 สิงหาแล้วศูนย์รักษาความสงบก็จะหมดหน้าที่ไปตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยแสดงว่าใช้คำสั่งของกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็มีข้อ ที่ไปถามนะครับคุณประวิตรรัตนเพียรกกต.ในการสัมมนาอันหนึ่งซึ่งพูดหลายเรื่องนะครับคุณประวิตรก็บอกว่า ที่การทำดูแลความสงบเรียบร้อยตามประชามตินั้น ทำได้นะครับ แล้วก็สอดคล้องกับกฎหมายที่รัฐบาลและหน่วยงานต่างๆต้องช่วยกันกกต.ไม่ขัดข้องประการใดอันนี้รวมไปทั้งถึงคอมเมนต์ของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะครับซึ่งเดี๋ยวในช่วงหน้าผมจะพูดเรื่องรัฐธรรมนูญนิดหนึ่งว่าอาจารย์มีชัยเองก็นี้ก็ หลายคนนะฮะทั้งอาจารย์มีชัยทั้งกกต.เนี่ยวิ่งอบรมครูกอครูขอครูคอกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆว่าครูคอครูกอขอคอแล้วก็องค์คาพยพของรัฐทั้งหมดเนี่ยจะต้องไปเคาะประตูบ้านให้คนมาออกเสียงประชามติเพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์ตรงศูนย์ของรัฐบาลศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย มันดูเหมือนเป็นการสนธิกำลังนี่ต้องใช้คำของทหารเขานิดนึงนะครับเพราะว่า พอตั้งศูนย์อย่างเงี้ยไม่มีใครคิดหรอกครับมีภาครัฐ องค์กรของราชการแล้วก็ทหารเท่านั้นที่จะบอกว่าต้องสนธิกำลังกันแล้วนะเอาภาค ฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารมาอยู่ในศูนย์เดียวกัน ถ้าเป็นศูนย์ที่รักษาความสงบจริงจริงๆแล้วเนี่ยกลไกปกติเนี่ยมันทำได้ มันไม่ต้องตั้งศูนย์ขึ้นมาหรอก เพราะฉะนั้นความระแวงเนี่ยนะครับท่านนายก อย่าไปว่าเขาเลยนะครับเขาก็ต้องมีความระแวงเป็นธรรมดาครับว่าท่านนายกตั้งศูนย์ขึ้นมาทำอะไร แล้วศูนย์นั้นเนี่ยจะไปจับใคร มีการกล่าวหาอย่างไร จะไปตรวจสอบอย่างไรคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับวันก่อนดูคลิปคุณจตุพรตอนบ่ายๆนี่เดี๋ยวนี้ดูทั้งคุณสุเทพทั้งคุณจตุพรนะฮะ คุณจตุพรก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเอานปช.ไปเข้าไปในศูนย์เนี่ยนะครับเข้าไปช่วยทำงานนะครับไม่ได้เข้าไปยึดศูนย์หรืออะไรแล้วก็ได้ช่วยภาครัฐตรวจสอบเอ๊ะท่านพลเอกประยุทธ์จะยอมหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับในวันที่อัดรายการนี้ยังไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะฮะ แต่ผมก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็ควรจะให้ภาคประชาชนเข้าไปช่วยตรวจสอบด้วยผมยืนยันหลักการนี้ถ้าไม่ให้นปช.เขาตั้งกปปส.ไม่ตั้งก็ควรที่จะให้ภาคประชาชนตรวจสอบแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ผมไปอ่านพระราชบัญญัติประชามติ อันนี้เนี่ยนะครับ ผู้รักษาการตามกฎหมายนะครับก็คือประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ แล้วมีคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จะ ใช้อำนาจนะครับคณะกรรมการประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ และให้มีอำนาจออกระเบียบประกาศหรือคำสั่งโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้แล้วอำนาจหน้าที่ต่างๆในพระราชบัญญัตินี้เนี่ย เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหน่วยราชการต่างๆยังไปคิดกันเองมโนกันเองแล้วก็ออกคำสั่ง เพื่อไปสนับสนุนงานของกกต.โดยกกต.ยังไม่มีคำสั่งหรือแนวทางออกมาเนี่ย มันจะถูกต้องหรือไม่ที่บอกว่าถูกกฎหมายเนี่ยนะครับ และการที่มีคณะกรรมการการเลือกตั้งมาโดยตลอด เป็นการแก้ปัญหานะครับเพราะว่า คนไปบอกว่าเมื่อรัฐบาลใครเป็นรัฐบาลก็ตามเนี่ยคุมเมื่อก่อนกรมการปกครองจะเป็นคนที่ทำเรื่องการเลือกตั้งก็บอกแหมถ้าเกิดรัฐบาลคุมกรมการปกครองรัฐมนตรีมหาดไทยมีอำนาจ ก็จะทำให้การ ลงคะแนนเสียงเนี่ยสามารถไปโน้มน้าวไปใช้อำนาจรัฐ ในการที่ทำให้เกิดการลงคะแนนเสียงไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แน่นอนคนอาจจะบอกผมว่าไอ้การเลือกตั้งมันมีการแข่งขันกันมันไม่เหมือนประชามติแต่จริงๆประชามติเนี่ยเป็นกระบวนการที่ไม่ได้ผิดกับการเลือกตั้งนะครับแล้วต้องทำให้เกิดการโปร่งใสต้องให้ประชาชนรับรู้รับทราบเหตุผลเพื่อจะใช้วิจารณญาณถูกต้อง และต้องไม่ให้มีการโกงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดรัฐบาลสมมตินะครับรัฐบาลมีผลประโยชน์ที่จะทำให้ รัฐธรรมนูญนี้ผ่าน มันมีหลักประกันอะไรครับที่จะไม่ให้กลไกของรัฐบาลนั้นไปกดดันชาวบ้านไปทำให้ชาวบ้านมาลงคะแนนในทิศทางที่รับรัฐธรรมนูญอย่างเดียว ตรงนี้แหละครับเขาถึงให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจเพราะคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดนี้ก็ควรที่จะใช้อำนาจนี้เพื่อให้เกิดความเป็นกลางในการลงประชามติไม่ได้เป็นไปตามกลไกของรัฐบาลจะกรูคอขอคองออะไรก็ตามนะครับ แล้วผมก็คิดว่าถ้ากระบวนการนี้โปร่งใส ทำให้เป็นกลาง แล้วเกิดความเป็นธรรมอันนี้แหละครับจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีที่สร้างความเข้าใจกับประชาชนคนในชาติ และกับต่างประเทศไม่ว่าผลการประชามตินั้นจะออกมาอย่างไร นี่ก็คือ Brain Wake ในเบรกที่2นะครับเดี๋ยวเบรกหน้ามาคุยกันต่อในเรื่องรัฐธรรมนูญครับ